สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอมีหัวข้อที่จะมาทำในวันนี้เลยก็คือหัวข้อที่ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับคุณกำลังจะสิ้นสุดลง มันมีพลังงานของความเปลี่ยนแปลงอย่างที่แม่หมอบอกไปใน ในระยะเวลาประมาณเดือนนี้แหละนะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับหลายๆคน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆหรือเปลี่ยนแปลง ระดับที่เยอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้น แล้วทีนี้มันมีสถานการณ์ความยากลำบาก แต่ทีเนี้ยสถานการณ์นั้นน่ะมันกำลังจะสิ้นสุดลง กับพลังงานของบางคนนะคะ มันจะสิ้นสุดลง ผ่านการ transform มาแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้าที่เข้าทาง สำหรับคุณ สำหรับพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อ ที่จะได้รู้ว่าเป็นพลังงานของใครกันแน่ ที่กำลังจะสิ้นสุดความยากลำบากในชีวิตนะคะ จากไพ่สำรับนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณ มีพลังงานแบบไหนเป็นยังไงกันบ้างจาก ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ คุณได้ใบนี้ อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันมันมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้ความยากลำบากตรงนั้นมันกำลังจะสิ้นสุดลง คุณได้ transform ตัวเองแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ เอ่อ up version ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะผ่านสถานการณ์อะไรมาคุณแข็งแกร่งขึ้น เพราะอะไรไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเห็นต้นไม้ ที่คุณกำลังถืออยู่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเป็นตัวตนของคุณ เขาได้เสียตาไปข้างหนึ่ง จาก เหตุการณ์ที่เขาได้เผชิญมา ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเสียลูกเสียดวงตาไปนะ ไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าประสบการณ์ ประสบการณ์การบอบช้ำ ที่มันผ่านเข้ามา ที่ทำให้คุณได้ต้องต่อสู้กับสิ่งสิ่งนั้น เพื่อให้ได้มาซึ่งสติปัญญาหรือต้นกล้าแห่งภูมิปัญญาของคุณ ต้นกล้าแห่งความรู้ ที่คุณได้เรียนรู้ แม่หมอเชื่อได้เลยว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณจะต้องเข้าใจ ว่าสถานการณ์ที่คุณเจอมันไม่ใช่ มุมมองของเรื่องเวรกรรม แต่มันเป็นมุมมองที่คุณเข้าใจแล้วว่าอ๋อ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ ทำไมการพูดถึงเรื่องเวรกรรมกับการเรียนรู้ มันดูแตกต่างกัน จริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกัน แม่หมออาจจะพูดย้อนแย้ง แต่มันคือสิ่งเดียวกัน แต่มุมมองไง มุมมองที่เราจะมองมันอะอย่างกับคนที่เอาเป็นว่าถ้าคุณอะ ถ้าคุณมองเป็นในเรื่องของเวรกรรม คุณจะ รู้สึกว่าท้อใจถูกไหม คุณจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร คุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตจะต้องมาเจอเวรกรรมอะไรแบบนี้ ทั้งๆที่คุณก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่ากรรมนี้คุณทำแต่ภพชาติใดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเป็นการด้อยค่าตัวเอง แต่ถ้าคุณมองในรูปแบบของการเรียนรู้ การได้เรียนรู้ คุณก็จะมอง ในลักษณะของคนที่ มีบารมี มีปัญญา สิ่งที่คุณได้เข้าใจสถานการณ์ที่คุณเจอโดยที่คุณไม่ได้ด้อยค่าตัวเองเลย กับสิ่งที่คุณเจอ คุณจะเข้าใจว่าคุณได้อะไรจากสถานการณ์นั้นๆ นี่คือพลังงานของคุณที่ ที่คุณอยากบอกแม่หมอว่าโอเค คุณได้เข้าใจ คุณได้ตื่นรู้กับสถานการณ์ ของตัวเอง มาสักระยะเลยแม่หมอ แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ ตอนนี้ก็ดูโอเค แล้วก็มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ อย่างที่แม่หมอบอกไป เพราะมันมี ต้นกล้าแห่งปัญญา เห็นไหม คุณพร้อมที่จะเติบโตได้มากกว่านี้ นะคะ แล้วมาดูนะคะว่า คุณอยากบอกสถานการณ์อะไร ให้ไพ่ของแม่หมอ ได้ออกมาเพื่อให้แม่หมอได้สื่อสารเพิ่มเติมนะคะ ดูซิว่า ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ผ่านมานะคุณเจออะไรกันบ้างนะคะ Two of Cups Six of Swords คุณกำลังมุ่งหน้าสู่เส้นทางแห่งความสุข ความรักตัวเองมากขึ้น การได้เจอกัลยาณมิตร ในอนาคตข้างหน้า คุณรู้สึกดีกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันเป็นพลังงานของการได้เข้าใจ ชีวิตมากขึ้น Ten of Coins ไพ่สิบเหรียญนะคะ ว้าว ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็หกถ้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ The Sun สวยงามมาก แม่หมอเพิ่งเห็นไพ่ The Sun ของสำรับนี้นะ สวยจริงๆ ดูอิ่มเอมใจ เป็นไพ่ที่ดี เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่ ที่คุณไม่ได้สำรับดูซิเป็นอะไร The Chariot การมุ่งมั่นเนาะ เอ่อ คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอในวันนี้ คุณไม่อยาก คุณไม่อยากเศร้ากับเรื่องเดิมๆแล้ว พลังงานของคุณไม่ ไม่คิดว่าชีวิตที่ผ่านมามันเป็นความยากลำบากอะไรเลยอะ ถึงแม้ในช่วงนั้นอารมณ์นั้นมันอาจจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แต่คุณ คุณมองว่ามันคือสิ่งดีๆ มันคือโอกาส เพราะไพ่ออกมาสิบเหรียญหนึ่งเหรียญหกถ้วย แล้วก็หนึ่งดาบ The Sun อีกเนี่ย คุณมองว่าคุณได้เจอสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ถึงแม้มันจะเป็นความเศร้า ถึงแม้มันจะทำให้คุณเสียน้ำตา แต่คุณขอบคุณกับสถานการณ์ที่มันผ่านมา คุณเห็นถึงโอกาส ขอบคุณที่ให้ให้คุณได้เสียน้ำตาในครั้งนั้น คุณขอบคุณที่สถานการณ์นั้นพลิกผันให้ชีวิตคุณได้ ได้มาเจอสิ่งนี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเปลี่ยนตัวคุณเองไปแค่ไหน ในรูปแบบใด คุณขอบคุณสถานการณ์ที่ผ่านมามากๆ แล้วคุณก็คิดว่าชีวิตนี้ คุณจะไม่วนเข้าไปสู่ความยากลำบากในชีวิตอีกแล้ว ถึงแม้สถานการณ์จะ จะ เขาเรียกอะไรอะ สถานการณ์ภายภาคหน้ามัน มันจะเป็นในรูปแบบไหน คุณจะต้องเจออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ ไม่แยแส คุณไม่วิตกกังวล คุณไม่ทุกข์ คุณไม่เศร้า คุณไม่มีความกลัวอยู่ในใจแล้วในตอนนี้ เป็นพลังงานของผู้กล้าจริงๆ The Chariot คือนักรบ ที่ไม่กลัวต่อ ข้าศึกศัตรู ช่วงนี้พลังงานของผู้กล้าเยอะนะ เยอะจริง เยอะจริงๆ มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แม่หมออ่าน มันจะเป็นพลังงานของเรื่องทางการเงินอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเยอะ ก็จะแบบเยอะเลยหลายคลิปเลยที่เข้ามา แต่ในวันนี้เป็น เป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่พลังงานของคนที่เข้มแข็งทางด้านจิตใจ คนที่เข้มแข็งมากๆ เข้ามา อยากจะบอกกับแม่หมอว่าคุณผ่านเรื่องนั้นมาแล้ว คุณได้โอกาสที่ดีในชีวิตได้เรียนรู้ ตอนนี้คุณมีความสุขมากๆ คุณหนักแน่น คุณมั่นคง ถึงแม้ความรู้สึกทางด้านการเงิน สังคมจะมองว่ามีไม่มีแบบขนาดไหน แต่คุณรู้สึกมีเต็ม คุณรู้สึกมีความมั่งคั่งในตัวเองแล้วในตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขมันได้กลับคืนมา จากที่คุณต่อสู้กับชีวิต มาสักระยะหนึ่งโดยที่เป็นการต่อสู้ที่ไม่รู้จุดหมายปลายทาง มันเป็นการต่อสู้ที่ ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลไกมันคืออะไร แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว ว่ากลไกมันคืออะไร ทางออกที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุด มีความ มั่งคั่งที่สุดในชีวิตของคุณใน ใน ในหลายๆด้านเลยนะมันคืออะไร คุณรู้ คุณได้สติปัญญา คุณได้ ได้ปลดล็อกภูมิปัญญาภายในของคุณ แล้วสิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือหลังจากนี้พลังงานของคุณน่ะจะไม่เจอความทุกข์ยากอีกต่อไป มันจะเป็นแค่การเรียนรู้ บทเรียนในชีวิตแต่ละขั้นตอนแต่ละภาค แต่ละเวอร์ชั่นเท่านั้นเอง สำหรับคุณน่ะคุณสู้ได้หมด แม่หมอเห็นถึงความกล้า เห็นถึงความมั่งคั่งในตัวของพวกคุณ ที่เข้ามาชมคลิปนี้มันเป็นอะไรที่ นี่แหละ นี่แหละคือ คือ คือมนุษย์ นี่แหละคือสิ่งที่สังคมต้องการ นี่แหละคือคนที่โลกใบนี้ต้องการ ไม่มีพลังงานลบ คุณจะไม่ยอมให้พลังงานลบใดๆเข้ามาก้ำกลาย คุณอีกต่อไป แล้วมาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรต่อ Seven of Cups คุณได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ คุณได้เห็นอารมณ์ของตัวเองที่ผ่านมา King of Swords สติปัญญามาเต็มเลยนะคะ Queen of Wands คนที่หนักแน่นนะ แม่หมอมองว่าคนที่หนักแน่น ทุกๆพลังงานที่จะออกเป็นราชินีถือไม้อะ แม่หมอว่าคุณว่าไม่ธรรมดา คุณอยู่ในช่วงที่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่ความเต็มของชีวิต ความเต็มของมิติ ในการใช้ชีวิตของคุณในภพชาตินี้ แล้วก็แปดดาบ ปิดด้วยสี่ไม้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีกก็คือคุณได้เห็นในหลายอย่าง ใต้สำรับดูซิเป็น เอ่อ เด็กถือถ้วยนะคะ เอ่อ ไพ่อยากจะบอกกับคุณอีกว่าตัวคุณได้ ได้เห็นสถานการณ์ ได้เห็นอารมณ์ ได้เห็นความรู้สึกของตัวเองอะ ในหลายรูปแบบมากๆเลย สุขทุกข์เศร้าเหงา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณ คุณรู้ว่า เออ อารมณ์แบบนั้น มันเหมือนคุณจับอารมณ์ได้อะ คุณจับความรู้สึกของตัวเองได้ แล้วคุณตัดสินใจใน ในการที่จะวิเคราะห์อารมณ์ของตัวเอง หมายถึงยามใดที่คุณเศร้าอ่ะ คุณจะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ เธอกำลังตกอยู่ในพลังงานลบ ตกอยู่ในอารมณ์ ตกอยู่ในเงื่อนไขของความคิด ของโลกมายา ของสิ่งที่โลกใบนี้ ปกติของโลกใบนี้อ่ะ เออ มัน มันจะต้องเป็นอ่ะ แต่คุณ คุณรู้แล้วไง คุณรู้แล้วว่าคุณจะไม่ ไม่ตกอยู่ในสภาวะนั้นอีกต่อไป คุณก็เลยได้ออกมาจากห้วงอารมณ์ในหลายๆอย่าง แม้กระทั่งอารมณ์ดี แม้ แม้กระทั่งความดีใจอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้ด้วยนะว่า เออ ตอนนี้คุณดีใจ คุณดีใจจากสิ่งที่คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณก็จับมันไว้ว่า เออ อย่าไปจับมันมากนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ คุณก็วิเคราะห์เลยว่าความดีใจก็อย่าไปอะไรกับมันมาก มันก็แค่ผ่านมา มัน มันสับเปลี่ยนพลังงานอยู่ตลอดเวลา คุณรู้เพราะคุณเป็น คิงถือดาบกับราชินีถือไม้อะเป็นคนที่ทั้งมีสติปัญญาทั้งจัดสรรระบบชีวิตตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ถูกผิดมันผ่านขั้นตอนการกลั่นกรองมาแล้ว ดังนั้นความยากลำบากในชีวิตมันมันประมาณว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอ่ะ กับคุณอีกต่อไปอ่ะเพราะคุณมีสติปัญญา มากๆจากที่เมื่อก่อนนะคุณหาทางออกในชีวิตไม่ได้นะ แปดดาบออกมาบอกว่ามันก็มืดแปดด้านเหมือนกันแม่หมอกว่าจะมาได้ transform ตัวเองแบบนี้ ได้เปลี่ยนแปลงได้ขยับเวอร์ชั่นของตัวเองแบบนี้มันก็ มันก็ตกอยู่ในภวังค์ที่จะเอายังไงดี ยังหาทางออกในชีวิตไม่ได้ที่ผ่านมาแต่ทุกวันนี้คุณเรียนรู้จาก จากการมืดแปดด้านอ่ะมันเหมือน เอ่อเขาเรียกว่าถอยจนจนสุดกำแพงแล้ว ทีนี้พอถอยจนสุดกำแพงแล้วสภาวะของคุณน่ะสู้ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการเดินหน้าต่อไม่ถอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องสู้จริงๆนั่นคือสภาวะของคุณคุณถึงมีวันนี้คุณถึงมีพลังงานในวันนี้ว่า คุณมีความมั่นคง ระดับที่คุณต้องการ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วย คุณภูมิใจในตัวเองคุณภูมิใจว่าบาดแผลทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของคุณเกิดขึ้นกับตัวคุณมันคือสิ่งสวยงาม นี่คือพลังงานที่ของ พวกคุณอยากจะสื่อมาให้แม่หมอ ที่แม่หมอรับรู้ได้แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ ปลาบปลื้มนะ คุณต้องปลาบปลื้มตัวคุณเองแน่นอนเลย ความสุข ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะได้ปลดล็อก ในทุกเรื่องได้ในอนาคตแน่นอนตอนนี้คุณมาถูกทางแล้ว แล้วขอให้ไพ่แนะนำนะคะ The High Priestess Temperance The Wheel of Fortune แล้วก็หกไม้ ไพ่แห่งชัยชนะ แล้วก็ The Moon อย่างที่บอกไปเวลาไพ่แนะนำพลังงานของ ใต้สำรับเป็นสิบดาบสิบดาบคือการสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงการสิ้นสุดสถานการณ์ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะบอกว่า เออก่อนที่บอกว่าไพ่อยากจะแนะนำแม่หมอติดติดค้างว่าไพ่อะ ถ้าเป็นไพ่แนะนำพลังงานดีๆของคุณนะ Major Arcana มันจะขึ้นทั้งหมดแล้วมันจะประกบด้วยไพ่เล็กไพ่ขยายความคือชัยชนะเป็นไพ่ที่ดีคือพลังงานของคุณน่ะ คุณถูกกลั่นกรองมาแล้ว แล้วคุณก็เป็นบุคคลที่ ทรงคุณค่า มันไม่ได้เกินไปกว่านี้เลย แม่หมอบอกก่อนนะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่ พลังงานของพวกคุณที่ส่งมา พลังงานดีก็ว่าดี พลังงานไม่ดีก็คือไม่ดี แต่วันนี้มันดีมากๆ มัน มันมีพลังงานของการสิ้นสุดความยากลำบากจริงๆอะ ที่เข้ามาในวันนี้ แล้วไพ่อยากจะแนะนำบอกว่าให้คุณปรับสมดุล หลังจากนี้นะ ให้คุณปรับสมดุล เอ้ย ปรับสมดุลและสร้างความเสถียรให้กับอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ไม่ผิดที่คุณจะ จะยังมีความรู้สึกกังวล วิตกกังวล เครียด อะไรต่างๆนานาเนี่ย เพราะเรายังใช้ชีวิตปกติ ถึงแม้จะไม่ปกติอะ ถึงแม้จะไปบวชไปอะไรแม่หมอก็ต้องว่าคุณก็จะต้องเจอสภาวะอารมณ์ที่มัน มัน มันเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนอะ ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ปรับให้มันเสถียรที่สุด ให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด คือสุขหรือทุกข์ มันเป็นเรื่องปกติ มันคือโชคชะตาที่ ที่คุณจะต้องมาเรียนรู้เพื่อเอาชนะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคือคุณ คุณเป็น เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าล่า ล่าความฝัน นักล่าความฝัน นักล่า การเอาชนะ จะพูดยังไงมันมี มัน ถ้าพวกคุณเข้าใจนะ เป็นคนที่มัน มันประมาณว่า คุณนักสำรวจอะ เออ แม่หมอก็จะติดอยู่ตรงนี้อะ พลังงานของคุณอะ เป็นเหมือนนักสำรวจ ที่จะต้องไปหาสิ่งใหม่ๆ ไม่ต้องไปหาสิ่งใหม่ๆอะไรที่มันไกลตัว ตัวคุณเองนี่แหละ คุณจะหาตัวตนใหม่ๆของคุณอยู่เสมอ เออ ประมาณนี้ การที่มีตัวตนใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอยู่เสมอๆ ไม่ใช่ว่าแย่ลงนะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เบาในใจ เบาใน ภาระ เบาในสิ่งที่มันต้องแบก ต้องแบกจากที่เมื่อก่อนอ่ะ ตอนนี้คุณ คุณหลุดจากสภาวะพวกนั้นมา ครึ่งทาง ครึ่งทางเกือบค่อนเลย ในสิ่งที่พลังงานที่คุณอยากจะบอก สื่อออกมาเนี่ย มันใกล้ ที่คุณจะปลดล็อกทั้งชีวิตของคุณได้แล้ว มันคือความสุข มันคือความสุขที่ คุณพึงจะได้รับ เพราะมันคือโชคชะตาที่คุณสรรสร้าง โชคชะตานี้คุณสรรสร้าง แล้วบอกตรงๆพลังงานวันนี้แม่หมออยากหาคำตอบกับพลังงานของพวกคุณมากๆเลยนะ ว่าคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวแม่หมอขอ ไพ่ไหนจะสามารถบอกแม่หมอได้ว่าตัวตนน่ะ คุณเหมือนกำลังค้นหาความเป็นตัวเอง ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วคุณกำลังจะได้เจอ คุณได้เจอแล้วแต่ยังไม่ ไม่เต็มที่ มันกำลังจะคืบคลานเข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกแบบนั้น ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็น นักสรรสร้าง คนที่ เป็นเหมือนผู้สร้าง ทิศทางของจิตวิญญาณเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าคุณจะสร้างอะไรนะ คุณมีปีก แห่งนางฟ้า คุณสัมผัสทุกอย่างได้จาก ความเป็นแองเจิลในตัวของคุณ ความที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองแตกต่าง คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นค่าในตัวคุณนะ แต่ภูมิปัญญาของคุณนี่ล้ำค่ามากๆ คุณรู้ตัวคุณเอง นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณได้ปลดล็อกตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ได้ด้อยค่าตัวเองอะไรเลย คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ เมื่อคุณได้ เซฮายกับจิตวิญญาณภายใน หรือตัวตนภายในของคุณแล้ว คุณจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะสร้าง สิ่งต่างๆได้อีกมากมาย ตามที่ใจคุณปรารถนา แม่หมอเห็นการที่ คุณเป็นนักสร้างสรรค์ คุณเป็นนักสำรวจ คุณเป็นคนใจดี โดยพื้นฐานคุณเป็นคนใจดี ถึงแม้คนอื่นจะมองว่า เฮ้ย อย่างเธอเหรอใจดี หน้าอย่างโหดเลย อะไรอย่างนี้ แต่คุณใจดี คุณมีภูมิปัญญา ที่หลักแหลม คุณมีภูมิปัญญาที่ ที่สูงอ่ะ มันเลยดูล้ำค่าสำหรับแม่หมอ ยิ่งพูดไปก็เหมือนยิ่ง ยิ่งอวยคุณน่ะนะ แต่มันไม่ใช่นะ พลังงานวันนี้ทำให้แม่หมออยากจะพูดแบบนี้ ให้มากๆอ่ะ อยากจะให้คุณภูมิใจอ่ะ อยากจะให้คุณภูมิใจพลังงานของตัวเอง แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็อยากจะบอกว่า The Lover นะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง The Lover การรวมตัวกัน การถูกลิขิตมาเพื่อการได้ทำความ ยิ่งใหญ่ การถูกลิขิตมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตร คุณอาจจะได้เจอ ถ้าเป็น เขาเรียกว่า twin flame เหรอ บางคนอาจจะได้เจอ twin flame ของตัวเองนะ twin flame ก็สามารถที่จะไปหาข้อมูล ในหลายๆช่องทางเลย แต่ แต่คำว่า twin flame เนี่ยเป็นอะไรที่ ต้องลึกนิดนึงอะ ต้องเข้าใจให้ลึกนิดนึง บางทีมันมีเทียมมีแท้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีพลังงานของคนที่ ที่กำลังค้นพบ twin flame อยู่ด้วย หรือการได้เจอกัลยาณมิตร ที่ดี ในการนำพาไปสู่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายในของคุณ คุณได้เจอคนที่ใช่ คุณได้เจอคนที่จะนำให้ ตัวคุณเนี่ย ได้เจอความยิ่งใหญ่ในอนาคต แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงบทเรียนชีวิต บทเรียนชีวิต การผ่านความมืดมิด เพื่อที่จะเรียนรู้และเติบโต ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น คุณจะต้องผ่านการเรียนรู้ในชีวิต เพื่อที่จะเรียนรู้และเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ไพ่มา confirm อย่างที่แม่หมอบอกไป เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง คือการได้ เข้าใจ ว่าชีวิตด้านมืดเป็นแบบไหน ด้านสว่างเป็นแบบไหน ถ้าไม่ไม่รู้จักด้านมืดจะไม่รู้จักด้านสว่าง ดังนั้นคุณ การที่คุณต้องเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะ มันเป็นการที่คุณจะต้องเรียนรู้ แล้วยิ่งถ้าเป็นพลังงานของ ของคนที่ เอ่อ เป็นเมล็ดพันธุ์ของดวงดาว ชาวแสงต่างๆ หรือไม่ใช่ชาวแสงก็ได้อะ คุณจะทำความเข้าใจเลยว่า คุณอยู่บนโลกใบนี้ สถานการณ์ที่คนบนโลกใบนี้เขาจะต้องเจอกันเนี่ย มันคืออะไร คุณจะต้องมาทำความรู้จักก่อน ว่าสิ่งที่โลกใบนี้จับวางไว้ให้ทุกๆบุคคลเลย ทุกๆคนเลยก็ว่าได้ ไม่มีใครที่จะไม่เจอความทุกข์ ไม่มีใครที่จะไม่เจอความยากลำบาก ดังนั้นการเรียนรู้ของคุณ การที่จะมาเรียนรู้ในโรงเรียนแห่งนี้ คุณก็จะต้องเข้าใจข้อสอบ ของโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้ แล้วก็ทำข้อสอบนั้นให้ผ่าน คุณอยู่ในจุดที่เข้าไปเรียนแล้ว แล้วเข้าไปรู้ด้วยการปฏิบัติแล้ว ได้เจอกับตัวจริง ได้เจอกับของจริงกับตัวเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ผ่านบททดสอบนั้นมาได้ หลังจากนี้ต่อไป คุณจะมีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้น ได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น มองโลกในมุมที่ ที่ดีมากขึ้นน่ะ เขาเรียกมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ไม่ ไม่ใช่เป็นคนแบบโลกสวยอะไรอย่างที่เขานิยมพูดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆการมองโลกในแง่ดีเนี่ย มันเป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่มองแบบเข้าใจ ไม่ใช่มองแบบ เอ่อ หลอกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คุณไม่ใช่มองโลกแบบหลอกตัวเอง แต่คุณมองแบบเข้าใจแล้วมองในแง่ดีจริงๆ ว่ามันมีแง่ดีจริงๆ การที่ต้องเจอความยากลำบาก มันคือแง่ดีที่ทำจะให้ ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต นั่นน่ะคือสิ่งที่ ที่ ทำให้เป็นคุณในทุกวันนี้ นี่คือพลังงานที่แบบ powerful มากๆสำหรับคุณ มากๆเลยจริงๆ เอ่อ และแม่หมอขอให้ ไพ่ แนะนำอีกสักหนึ่งใบแล้วกันเนาะ ขอเป็นไพ่สำรับนี้แล้วกัน แนะนำสำหรับพลังงานของคุณนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่า ในตอนนี้คุณมีพื้นที่ที่มีความสุข มีพื้นที่ที่ คุณรู้สึกว่าอยากจะรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น เพราะพลังงานของคุณอัพสูงขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคนรอบข้าง เอ่อ ไม่เข้าใจ หรือเปราะบางมากๆ กับคุณในการเจรจากับคุณในแต่ละครั้งอ่ะ ให้คุณเข้าใจว่า อาจจะเป็นเพราะความรู้หรือภูมิปัญญาของคุณที่สูงขึ้น ดังนั้นคุณจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น การอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นไม่ใช่การที่คุณเป็นโรคซึมเศร้านะ ไม่ใช่ การอยู่คนเดียวมากขึ้นหมายถึง หมายถึงการได้เซตพลังงาน ความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ ได้ดีมากอะ คุณจะได้ตั้งสติมากขึ้น คุณจะมีพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ของตัวคุณ แล้ว ไพ่อยากจะบอกอีกว่า ถ้าคุณอยากที่จะสงบ มีความสุขหรืออยากจะได้ เอ่อ คำตอบหรือจินตนาการอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่จะหาคำตอบอะไรได้เนี่ย ธรรมชาติ และต้นไม้ มีส่วนช่วย ให้คุณได้คำตอบนั้นๆ เพราะพลังงานจากธรรมชาติจะทำให้คุณได้ฟื้นพลังงานที่แท้จริงของคุณ เพื่อที่จะคิดหาคำตอบในการแก้ไขปัญหาในที ทีละสเต็ปที่คุณจะต้องเจอ คุณจะได้ มันเหมือนชาร์จพลังงาน ในตัวคุณ ถ้าอยู่กับธรรมชาติ มันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความสงบ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสงบ ความสุข คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะกับใคร ถ้ามีปากเสียงปุ๊บคุณจะ อยู่อยู่คนเดียวเลย จะเงียบแล้วก็ไม่โต้เถียงแบบนั้น นี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่โอเคนะ เป็นสิ่งที่รักษา ความสมดุลให้กับอารมณ์ของคุณได้เป็นอย่างดี มันเป็นเรื่องยาก ที่ถ้าคุณได้มีเวอร์ชั่นใหม่แล้วเนี่ย การที่เราจะได้ใช้ชีวิตโดยรวมทั่วๆไปในชีวิตปกติเนี่ย มัน มันก็มีความแปลกนิดนึงอ่ะ แม่หมอมองว่ามันจะมีความแปลกนิดนึง คุณจะอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นกันอย่างที่บอกไป แล้วทุกคนจะเข้าถึงตัวคุณได้ยากอ่ะ ดังนั้นค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าเออสถานการณ์แล้วสถานการณ์แบบนี้เราจะจะอยู่ในลักษณะแบบไหนอะไรยังไง เพราะถ้ามันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ย แม่หมอก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะเคลียร์พลังงานตรงนี้ได้ในรูปแบบไหน ก็ จิตวิญญาณภายในหรือ Higher Self ของคุณอะน่าจะให้คำตอบกับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็สำหรับไพ่ปิดในใบนี้ก็สวยงาม เป็นพลังงานที่ดีมากๆ พลังพลังงานที่สงบ ร่มเย็นนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับชมคลิปก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณได้เติบโตไปเป็นต้นไม้ใหญ่ให้กับโลกใบนี้ แล้วพวกเรา จะเติบโตไปด้วยกันในช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ